วันนี้มาดูเครื่อง สาม ที เอ็น เอ เจ็ดสอง นะครับ เป็นรุ่นก้นอ่างสองชั้น และก็ใช้ ระบบเซเลนอยด์ไฟฟ้านะครับ เวลาจะสตาร์ทก็ต้องถอดออกก่อน ส่วนก้นอ่างก็จะเป็นก้นอ่างสองชั้น รุ่นนี้นะ เอาไว้ใส่พวกแมคโครปั๊มลม อ่ะ ลองฟังเสียงกันดู เวลาเดินเบาก็ต้องกดเข้าไปในซีเลนอยด์นะ ให้เครื่องมันเดินเบา รอบเครื่องก็เป็น สองพันแปด สามพันเจ็ดสิบห้า เอาดับ สตาร์ทใหม่ เวลาจะดับ เวลาจะดับต้องต้องต้องสอดเข้าไปดับ เอากดเข้าไป ก็คือถ้าเกิดเซเลนอยด์เสียบค้างอยู่ก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ รุ่นนี้ต้องถอดออกก่อน